โอเค
Are you okay?
เอ อ
Are you ready?
Um
Yes, I'm ready. ว่า
Hashtag กินเหนือเตง
<laughs> ทำไงนะท่าเพลงอ่ะ
Living my dream, baby, I got it all. The world's my life, I can see me wrong.
<laughs>
Hold me just ขึ้นมา welcome นะคะ Everything is possible. Always with me, thank you, thank you.
<laughs>
แล้วทำไมคนที่ภูมิใจที่สุดคือใครรู้ไหม หมอสอง
โอ
ภูมิ้ใจในตัวเมียมาก
และที่สำคัญคือเพลงนี้หมอสองร้องไม่ได้
อืม <laughs> แต่ว่าเต้นตามช่ำ
<laughs> ร้องได้ไหม
มันเหมือนเหมือน
อ่ะหนึ่งสองสาม
เพลงมันเหมือนการ์ตูนอ่ะมันเหมือน
เอาร้องซิหมอหมอร้อง
หนึ
<laughs> ความรู้สึ
ซิ
่งสองสาม
กว่าเหมือนการ์ตูนการ์ตูนร้องไม่เป็นร้อง
เพลงนี้เดี๋ยวก่อนเพลงนี้ออกมาเดือนหนึ่งแล้วยัง
ได้ไหมเดือนหนึ่งเนาะ
เดือน
แต่งงาน
เดือนหนึ่ง
หนึ่ง
ถึงเดือนยังล่ะ
เออไม่ถึง
ยังไม่ถึงยังไม่
งั้นก็น่าจะ
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
ถึงอ่ะอืม
อ่ายังไม่ถึงใช่
หมอร้องเพลงนี้ให้ฟัง
อืม
ได้แต่ตอน Thank you Kateyki Thank you Kateyki
อ่ะ
<laughs> ได้แค่นั้นได้แค่นั้น
เออ
Living my dream.
Living my dream อะไรนะ <laughs>
เฮ้ย ฉันสองคนเหมือนมาดูเขารักกันยังไงไม่รู้เลยเนี่ย
งั้นหมอร้องเพลงนี้ก็แล้วกัน
ร้องไม่เป็น
อืม
ฮะ
บางสิ่งที่อยากลืมเรากลับจำเอาหมอร้อง
<laughs> ผมเกิดทันนะผมเกิดทันนะ
ร้องเป็นไหม
<laughs> อันนี้ไม่
โบราณโบราณมาก
อันนี้ไม่รู้จัก
Oh my god it's your country Oh my
นะ
น้องออนน้องออนมีความฝันอยากเป็นนักร้องอยู่แล้วไหม
god
คือจริงๆก็มีความฝันอยากทำอะไรไปเรื่อยๆ ใช่
อืม
เป็นนักร้องก็คือแบบเหนื่อยเหมือนกันนะ
<laughs> เป็นหนึ่งในความฝัน
หนึ่งในความฝันใช่แล้วก็ทำมันไป
อืม จ้ะ
นอกจากตอนนี้เนี่ยเป็น TikToker ระดับอินเตอร์เป็นแบบว่าผู้ที่แบบว่ามีความเป็นทรงอิทธิพลในออนไลน์แล้ว
อืม อืม
ว้า
ระดับ
ว
<laughs> โอ้โหขอบคุณ
โลกแล้ว ทุกวันนี้สามีก็แบบว่าหล่อขนาดนี้
โอ้ขอบคุณครับ
อยากได้อะไรอีกอีก step หนึ่งของชีวิต
step หนึ่งของชีวิตก็คือ อยากจะทำทุกวันให้ดีที่สุดแล้วก็แบบ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะแบบ global
อ๋อ
อ๋อ ทุกวันนี้ก็ global แล้วนี่คนก็แบบว่ารู้จักทั้งโลกแล้ว
ก็ก็มีเผื่อมี chance อื่น ๆ ที่แบบเราสามารถที่แบบ Hi
อ่
อ่
girl
า
า
เออ
อ๋อไปเดินพรมแดง
โอ้ย
ตอนนี้ความลำบากกลายเป็นผมผมต้องมาสลับตารางคนไข้คิวผ่าตัดต้องตามเข้าไปแล้วก็เดี๋ยว
อืม
ไม่ดีพูดอย่างนี้
อืม
ไม่
คนไข้ก็ว่าน้อง
เออไม่ <laughs> ไม่ก็ก็ไม่หรอกเราเราสลับได้เราสลับได้ก็
โอ้ ย อืม
อ่า
ก็ต้องตามเขาไปก็ไปไปช่วยเขา
ค่ะ อืม
อ่าอยากจะ support สนับสนุนเขาเพราะรู้สึกว่างานมันจะเข้ามาเยอะ
ค่ะ
อย่างเดือนเมษาเนี่ยเราก็ต้องไปอเมริกาอีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
เงี้ยครับพฤษภาก็ประมาณสองงาน
เมกาจ้างฉัน
ค่ะ
อเมริกาก็คือน้องออน
เธอมันรอดอ่ะแต่ว่ามีความลับอันหนึ่ง
ตายตายอืม เออ
ก็
ได้ข่าวมาบอกว่า
ว่า
น้องออนเนี่ย
ทำไม
คุณหมอเป็นคนบอกว่าเสริมโง่เฮงให้ใช่หรือไม่แล้วปังขึ้นมาเลยพูดสิ
อุ้ย
ปังมากปังมากคือตอนแรกตอนแรกไม่เชื่อแต่ว่าจมูกอันเก่าที่ทำมาจากเกาหลีอะ
ยังไง
ฮะ
อ่า
เออคือเหมือนกับว่ามันก็เหมือนจะทะลุ
อืม
แล้วก็ตรงตรงเนี้ยมันกลายเป็นงุ้มตอนแรกคือมันสวยมากตอนแรกแล้วมันก็กลายเป็นงุ้มกลายเป็นเหมือนจมูกตรงเนี้ยมันบาง
จ้ะ อืม
อ่า
มากๆแล้วเราก็มารู้จักเขาระยะหนึ่งเขาก็แบบเออ
อืม
ก็เลยเกาหลีไม่เอาแล้วเอาเกาใจ
แนะนำ
อ่า
<chuckles> ใช่ใช่ก็ ก็คือเราเราดีไซน์ใบหน้าให้เขา
เออ ค่ะ
ค่ะ
อ่ามันมันก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าศิลปะไม่ใช่ว่าเราเป็นแพทย์เฉพาะทางศัลยกรรมอย่างเดียว
อ่า ค่ะ
เราต้องรู้ด้วยว่าความสวยคืออะไรเราต้องดูความสวยเป็น
อืม
เพราะว่าหมอไปเรียนโง่เฮงมาใช่ไหม
อ่าใช่ ใช
อ๋
่
แต่ตอน
ใช่ใช่
อเหรอ
เราบีบเขาอะเราบอกว่าเอาธรรมชาติแบบ
อืม
เออเออ
อืม
ดูไม่ออกว่าทำ
ค่ะ อืมก็
อืม
เราบอก
ก่อนทำตอนนั้นผู้ติดตามใน TikTok เท่าไหร่
ห้าหมื่นประมาณนี้
พอทำเสร็จปุ๊บ
แต่ตอนนี้
ทำเสร็จปุ๊บหกล้านทำเสร็จปุ๊บหกล้าน
ว้ายกลับ จากอเมริกามาขอคิวหน่อยหนึ่งคิวให้หนูเลย
Oh my god
<chuckles>
ให้หนูเลยจัดการเลยเออ
ได้เลยได้เลย จัดเลยเดี๋ยวจัดเลยเดี๋ยวจัดเลย
เออ เออ
ไม่ของเธอทำปั๊บของเธอทำปั๊บ
ใช่ใช่ใช่
จ้า
เนี่ยยอดทะลุ
อุ้ยจมูกไม่ได้ ยอดเนาะ